จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันกับมาคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องจ้าจ้าพี่น้องจ้าคือเก่าแล้วจ้าสุกัญญานะจ้าอยากเฮ็ดอยากกินนะจ้า จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สุกัญญากับสิพาพี่น้อง มา เรียนมารู้มาฮู้วัฒนธรรมของชาวอิตาเลียนที่เขาสิกิน ลิ้นงัวจ้ามื้อนี้สุกัญญาอยากกิน ลิ้นงัว ต้มหนึ่งแล้วก่อนเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังไดเนี่ยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้กะสุกัญญาอยากกินลิ้นงัวค่ะมาเบิ่งนะจ้าว่าสุกัญญา อ่าเฮ็ดกินจังไดอันใส่อีหยังแน่นะจ้า ก็สุกัญญาก็สิมีตะไคร้นะจ๊ะเนาะเอาไปต้มกับลิ้นงัวจ้าแล้วก็สิมีพริกมีอันอ่าผักชี อ่าหอมเปรย์แล้วก็อันหอมป้อมเฮานะจ๊ะเนาะแล้วก็มีกระเทียมมีพริกนะจ๊ะเนาะเพื่อสิมาตำน้ำจิ้มแล้วอันนี้ก็เป็นแล้วก็สุกัญญาก็สิผัดบรอกโคลีอย่างหนึ่งจ้าเพื่อจะเป็นอ่า อ่ะ เครื่องเคียงนะจ๊ะเนาะเพราะว่าสามีสุกัญญาคนบ่กินกับข้าวแต่สุกัญญาก็กินกับข้าวจ้าสุกัญญาก็กินกับข้าวนี่จ้าเพื่อนๆจ้า หุงข้าวไว้แล้วเนาะแล้วอันนี้ก็ ลิ้นวัวนะคะลิ้นวัวนี่ชาวอิตาลีเขาสิเอิ้นว่า lingua lingua vitello lingua vitello ก็คือจังอันนี้ลิ้นมันก็มันมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้าเห็นไหมจ๊ะนะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้แล้วสุกัญญาก็สิอัน อัน อันนี้ก็ เก้ายูโรสี่สิบสี่สัญญาพี่น้องเก้ายูโรสี่สิบสี่นี่เป็นบ้านเฮาก็สิประมาณ สาม สองร้อยกว่าบาทนะจ๊ะเนาะสองร้อยกว่าบาทลิ้นงัวน้อยจ้ะ <laughs> นี่เขาก็สิเอาไปล่างล่างแล้วก็สิไปต้มนะจ๊ะพอต้มแล้วเขาก็สิอันอันแกะแกะอันที่มันนั่นอันไอ อ่าหยาบหยาบนี่ออกนะจ๊ะนะเขาก็สิกินข้างในมันแล้วค่อยเอามาปรุงนะจ๊ะ จ้ามาเบิ่งนะจ๊ะว่าสุกัญญาจังใดเนี่ยนะจ๊ะครั้งแรกเขาก็มาล้างลิ้นวัวก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ล้างลิ้นวัวเลยค่ะ นี่นะคะล้างด้วยน้ำอุ่นละค่ะ ล้างล้างให้สะอาดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าล้างให้สะอาดจังซี่พอเราต้มเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะต้มเสร็จแล้วเราก็สิมาแกะเพราะว่าถ้าเราพันต้มมันก็สิแกะบ่ออกนะจ๊ะอันหยาบๆมันนี่นะจ๊ะเนาะจ้าเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนสุกัญญาอันอันล้างอันต้มแล้วก็แกะออกนะจ๊ะเนาะว่าแกะจังไหนค่ะย้าไปเดี๋ยวพี่เพื่อนก็จะดูไม่จบนะคะอันคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกัญญาต้มเสร็จแล้วก็มาลอกมาแกะกันอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าจ้าจ้า